คุณจะทำอย่างไร เมื่อคนที่คุณไว้ใจที่สุดหักหลังคุณด้วยมีดเล่มเล็กแต่แล้ว ชีวิตคุณกลับพลิกผันเมื่อ CEO สาวเย็นชาขอแต่งงานพร้อมระบบลึกลับที่จะเปลี่ยนคุณจากคนธรรมดาเป็นคนทรงพลังเรื่องราวนี้ เต็มไปด้วยความตื่นเต้นช็อก และความลับที่คุณไม่เคยคาดคิดเตรียมตัวให้พร้อม เพราะทุกวินาทีจะทำให้คุณลุ้นจนหยุดหายใจ ฉันไม่เคยคิดว่าชีวิตจะพลิกผันเร็วขนาดนี้ เช้าวันนั้นอากาศหนาวเย็นจับใจ ใบไม้สีทองปลิวไสวตามลม ฉันยืนอยู่หน้าประตูคอนโดแฟน มือสั่นจนกุมกุญแจไม่อยู่ เขาเพื่อนชายของแฟนฉันยืนอยู่ตรงหน้า สายตาเรียบเฉยแต่เต็มไปด้วยความหมายแปลกประหลาด ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น และแล้วมีดเล็กๆปรากฏในมือเขา ฉันก้าวถอยหลังแต่ไม่ทัน ปลายมีดทิ่มเข้าที่ไหล่ขวา เลือดไหลช้าๆรู้สึกเย็นเฉียบลงตามแขน ความเจ็บปวดแผ่กระจายจนแทบล้มทั้งยืน ฉันมองไปรอบๆ ไม่มีใคร มีเพียงเสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง เสียงหัวใจตัวเองดังก้องในหู โลกทั้งโลกเหมือนหดเล็กลง และสายตาฉันหยุดที่มือถือบนพื้น มือสั่นคว้ามือถือขึ้นมา พบข้อความแปลกประหลาดจากเลขาที่ไม่เคยเห็น เจอปัญหาแล้วใช่ไหมเราจะช่วยคุณ ฉันมองไปที่ภาพหน้าจอ และเห็นระบบเสมือนจริงปรากฏขึ้น แสงสีฟ้าเย็นๆส่องลงบนใบหน้า มันเหมือนมีชีวิต และคำพูดที่อ่านไม่ได้เหมือนกระซิบเข้าหู คุณพร้อมจะเปลี่ยนชีวิตหรือไม่ ในขณะนั้นประตูสำนักงานเปิด CEO สาวเย็นชาเดินเข้ามา รอยยิ้มของเธอเหมือนน้ำแข็ง แต่แววตากลับเต็มไปด้วยความสนใจในตัวฉัน เธอยื่นมือมา ฉันอยากให้คุณร่วมงานกับฉัน และแต่งงานกับฉันด้วย ฉันช็อกจนพูดไม่ออก เสียงรอบตัวเงียบลง เหมือนทุกสิ่งหยุดหมุน ระบบที่ฉันไม่เข้าใจเริ่มแสดงแผนที่ชีวิตใหม่ ทุกสิ่งที่ฉันเคยสูญเสีย กลับมีโอกาสได้รับคืนด้วยมือของเธอและระบบนั้น แต่หัวใจฉันยังเต้นแรง ความเจ็บปวดและความกลัวยังคงอยู่ สายตาของ CEO สาวเย็นชาไม่วางจากฉัน ฉันไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรต่อ โลกทั้งโลกเหมือนถูกบีบจนหายใจไม่ออก และเสียงกระซิบของระบบยังคงดังในหัว การเปลี่ยนแปลงเริ่มขึ้นแล้วคุณพร้อมหรือยัง ฉันยืนมองเธอ มือยังสั่นจากบาดแผล เลือดยังไหลช้าๆ แต่ความรู้สึกเย็นเฉียบกลับมากกว่าเดิม CEO สาวยื่นถุงยาสีเงินให้ กินสิคุณต้องเข้มแข็งก่อนจะเริ่ม ฉันรับมันโดยอัตโนมัติ รสชาติเย็นชื่นแปลกประหลาด เหมือนมันซึมเข้าสู่ร่างกายและหัวใจพร้อมกัน เธอเปิดคอมพิวเตอร์ และระบบก็ปรากฏอีกครั้ง หน้าจอส่องแสงสีฟ้า ตัวอักษรลอยกลางอากาศ เราจะพาคุณพลิกชีวิตจากจุดต่ำสุด ฉันมองแล้วรู้สึกเหมือนเวลาแช่แข็ง ทุกความเจ็บปวดทุกความกลัว เหมือนถูกดูดเข้าสู่ความว่างเปล่า CEO สาวเริ่มสอน แต่ไม่ใช่การสอนแบบธรรมดา เธอสอนด้วยการทดลอง ให้ฉันทำงานกับระบบ ทำงานที่ฉันไม่เคยคิดว่าทำได้ ทุกครั้งที่ฉันทำสำเร็จ ร่างกายรู้สึกเบาขึ้น ความเจ็บปวดที่ไหล่คลายลงอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ทุกครั้งที่ฉันมองเธอ สายตาเย็นชาและรอยยิ้มที่ไม่เปิดเผย กลับทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจ เหมือนฉันถูกมองทะลุถึงจิตใจ ฉันถามตัวเอง นี่คือความช่วยเหลือหรือกับดักบางอย่าง วันต่อมา ระบบส่งคำสั่งให้ฉันไปพบลูกค้ารายสำคัญ ฉันยืนอยู่ในห้องประชุม และหัวใจยังเต้นแรงจากบาดแผล ผู้คนมองฉันด้วยความสงสัย ฉันรู้สึกถึงพลังบางอย่างไหลเข้ามาในตัว มือสั่นแต่สมองชัดเจน คำพูดที่ออกจากปากฉันทุกคำ กลับสร้างความประทับใจเหนือคาด หลังจากการประชุม ฉันเดินออกมาข้างนอก ฝนเริ่มตกเบาๆ แต่กลับทำให้รู้สึกสดชื่น ระบบส่งข้อความอีกครั้ง คุณเก่งเกินคาดการเปลี่ยนแปลงขั้นต่อไปกำลังมา ฉันเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า และเห็นสายฟ้าผ่าไกลๆ เหมือนสัญลักษณ์ของชีวิตใหม่ แล้ววันหนึ่ง CEO สาวเรียกฉันเข้าห้องส่วนตัว และเธอพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง คุณต้องเลือก ชีวิตแบบเดิมที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด หรือชีวิตใหม่ที่ฉันพร้อมมอบให้ ฉันรู้สึกหัวใจเต้นแรงกว่าเดิม เลือดที่ไหลช้าๆตอนแรกกลับสูบฉีดเต็มร่าง เหมือนร่างกายตื่นขึ้นจากความมืด ฉันมองรอบห้อง ทุกอย่างสะอาดเงียบและเย็น แต่ความรู้สึกข้างในร้อนแรง ฉันต้องตัดสินใจ เลือกระหว่างอดีตที่ทรมานกับอนาคตที่ไม่แน่นอน แต่หัวใจบางส่วนก็รู้ว่า ระบบและเธอไม่ใช่เรื่องธรรมดา ในวินาทีที่ฉันจะตอบ ระบบสั่นเบาๆ ภาพของความล้มเหลวในอดีตปรากฏขึ้น เพื่อนชายของแฟนฉันที่แทงฉัน ใบหน้าที่ฉันเคยไว้ใจ แต่ทุกอย่างกลับกลายเป็นแรงผลักดัน ให้ฉันไม่ยอมแพ้ต่อชะตากรรม ฉันหายใจลึก เลือดยังคงไหลแต่หัวใจกลับมั่นคง ฉันพูดออกไปช้าๆ ฉันเลือกที่จะเปลี่ยนชีวิต CEO สาวยิ้มอย่างเย็นชา แต่รอยยิ้มนั้นมีความหมายซ่อนอยู่ และระบบก็ส่องแสงสว่างกว่าครั้งไหนๆ ฉันรู้สึกถึงพลังที่ไม่เคยมีมาก่อน เหมือนทุกความเจ็บปวดถูกเปลี่ยนเป็นแรงผลักดัน โลกทั้งใบดูสดใสขึ้นแต่ก็ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ฉันก้าวออกจากห้อง ฝนที่ตกอยู่ด้านนอกไม่ทำให้เปียก แต่กลับทำให้ฉันรู้สึกสะอาดและพร้อม ชีวิตของฉันกำลังถูกสร้างใหม่ แต่ยังมีคำถามซ่อนอยู่ CEO สาวเย็นชานี้มีแผนอะไรอีกบ้าง และระบบที่ช่วยฉันจริงๆแล้วต้องการอะไร หัวใจฉันเต้นแรง ความกลัวและความตื่นเต้นปะปนกัน ฉันรู้ว่าเส้นทางนี้ยังยาวไกล แต่ครั้งนี้ฉันไม่กลัวอีกต่อไป วันถัดมา ฉันตื่นเช้าแต่หัวใจไม่สงบ บาดแผลยังเจ็บแปลบๆ แต่แรงใจกลับพุ่งพล่าน ระบบส่งข้อความอีกครั้ง วันนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ ฉันเดินออกจากบ้าน ฝนพรำเบาๆสร้างกลิ่นดินและใบไม้เปียก ทุกก้าวที่เดิน เหมือนโลกทั้งใบสั่นไหวตามหัวใจ ฉันมาถึงอาคารสูงที่ CEO สาวทำงานอยู่ ลิฟต์ขึ้นอย่างเงียบเชียบ กระจกสะท้อนหน้าฉัน ตาแดงเล็กน้อยจากความเจ็บปวด แต่สายตาแน่วแน่และเต็มไปด้วยความอยากรู้ เมื่อประตูห้องทำงานเปิด เธอยืนรอด้วยชุดสูทสีดำ แววตาเย็นชาเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้มีอะไรบางอย่างแฝงอยู่ พร้อมหรือยังเธอถาม เสียงของเธอชัดเจนและหนักแน่น ฉันพยักหน้าเบาๆ ความตื่นเต้นและความกลัวผสมกันจนแทบล้ม เธอพาฉันไปที่ห้องลับของบริษัท ทุกอย่างเงียบสงัด ไฟส่องสว่างเพียงพอให้เห็นหน้าฉันและเธอ ตรงกลางห้องมีเครื่องจักรแปลกประหลาด ระบบส่องแสงสีฟ้าเรืองรอง มันเหมือนสิ่งมีชีวิตที่มีจิตใจ นี่คือหัวใจของระบบเธอพูด มันจะช่วยคุณปรับชีวิตและทักษะทั้งหมด ฉันรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะออกมานอกรอบ ฉันถูกเชิญให้นั่งบนเก้าอี้ตรงกลาง เครื่องจักรเคลื่อนเข้ามา แสงสีฟ้าส่องลงบนร่างฉัน ความรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าสู่มิติใหม่ ทุกความเจ็บปวดความกลัวและอดีตที่ทรมาน เหมือนถูกละลายออกไปทีละน้อย แล้ว CEO สาวพูดต่อ ทุกอย่างที่คุณต้องการพลังอำนาจความรัก และความมั่นคง ระบบจะสร้างให้คุณ แต่คุณต้องแลกกับความเชื่อใจ ฉันมองไปที่เธอ ความเย็นชาในสายตาเหมือนกำลังทดสอบฉัน ฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง เหมือนโลกทั้งใบเรียกฉันให้ก้าวเข้าไป ฉันกลืนน้ำลายและพยักหน้า ฉันเชื่อใจคุณ ทันใดนั้น เครื่องจักรส่งแสงสว่างแรงขึ้น ร่างกายฉันลอยขึ้นจากเก้าอี้ ระบบเริ่มสแกนทุกความสามารถ สมองรับข้อมูลอย่างรวดเร็ว ร่างกายปรับสภาพให้แข็งแรง ทักษะในการเจรจาการวิเคราะห์ และแม้แต่ความเข้าใจในผู้คน เหมือนถูกเสกขึ้นมาในเวลาเดียวกัน แต่แล้วความรู้สึกแปลกประหลาดก็มาทันที หัวใจฉันเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด สายตาฉันเบลอเล็กน้อย และภาพของเพื่อนชายแฟนฉันปรากฏกลางแสง เขายังยิ้มด้วยใบหน้าที่เย็นชา เหมือนเตือนฉันว่าอดีตยังไม่หายไป CEO สาวยื่นมือมา อย่ากลัว อดีตคือแรงผลักดัน อนาคตคือของคุณ ฉันหายใจลึก ร่างกายเริ่มคงที่ สมองชัดเจนกว่าที่เคยเป็น ความกลัวเริ่มเปลี่ยนเป็นความมั่นใจ เหมือนมีพลังบางอย่างไหลเข้าสู่ตัวฉัน ฉันรู้แล้วว่าครั้งนี้ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีก หลังจากนั้น ฉันเริ่มเรียนรู้และฝึกฝนกับระบบ แต่สิ่งที่เหนือกว่าคือการสังเกต CEO สาว แววตาเย็นชาแต่ฉลาดเฉียบ ทุกครั้งที่เธอยิ้ม เหมือนฉันเข้าใจว่าชีวิตนี้เต็มไปด้วยการทดสอบ แต่ทุกการทดสอบทำให้ฉันแข็งแรงขึ้น หลายเดือนผ่านไป ฉันถูกผลักดันให้เผชิญกับโลกจริง เจอคู่แข่งที่โหดร้าย เจอลูกค้าที่ไม่ไว้ใจ แต่ทุกครั้งที่ฉันทำสำเร็จ ระบบก็ส่งสัญญาณให้ฉันรู้ พลังและความสามารถของฉันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ใจลึกๆ ฉันยังสงสัย CEO สาวเย็นชานี้เธอจริงใจหรือมีจุดประสงค์อื่น และระบบมันเพียงช่วยหรือมีแผนอื่นแฝงอยู่ ทุกสิ่งยังเต็มไปด้วยความลึกลับ และฉันนี่อยู่ในจุดที่ใกล้จะเป็นคนใหม่ ทั้งแข็งแกร่งอัจฉริยะและพร้อมเผชิญโลก วันหนึ่งหลังการฝึกฝน ฉันได้รับข้อความด่วนจากระบบ มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นที่คุณไม่คาดคิด หัวใจฉันเต้นแรง เลือดยังสูบฉีดเต็มร่าง เหมือนสัญชาตญาณเตือนว่า บางอย่างกำลังจะเกิด ฉันรีบไปตามที่ระบบระบุ มาถึงคอนโดแฟนเก่า ที่เดิมที่ฉันเคยถูกหักหลัง เพื่อนชายของแฟนยืนอยู่ตรงนั้น รอยยิ้มของเขายังคงเย็นชา แต่ครั้งนี้ฉันไม่กลัวอีกแล้ว ระบบส่งสัญญาณให้ฉันเตรียมตัว ร่างกายและจิตใจเต็มไปด้วยพลัง ฉันก้าวเข้าไปใกล้ สายตาเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ คุณเป็นใคร เขาถามด้วยเสียงสั่นเล็กน้อย แต่ฉันรู้ทันที ทุกอย่างที่เคยทำร้ายฉันถูกลบออกไปด้วยพลังใหม่ ฉันยิ้มอย่างมั่นใจ ฉันคือตัวฉันคนใหม่ แสงจากระบบส่องมารอบตัว เหมือนสร้างเกราะป้องกัน และในวินาทีนั้น ฉันเข้าใจแล้วว่าอดีตไม่สามารถทำร้ายฉันได้อีก หลังจากเหตุการณ์นั้น CEO สาวปรากฏตัว ยืนมองฉันด้วยแววตาเย็นชา แต่มีแววชื่นชมซ่อนอยู่ คุณเรียนรู้เร็วเกินคาด เธอก้าวเข้ามาใกล้ และยื่นมือให้ ฉันอยากให้คุณก้าวไปกับฉันในทุกสิ่ง ฉันรับมือเธอ รู้สึกถึงความอบอุ่นและพลังบางอย่าง แต่ในใจยังมีคำถาม ทำไมเธอถึงช่วยฉัน และระบบนี้ต้องการอะไรจากฉัน เวลาผ่านไป ฉันถูกส่งไปเจอกับผู้คนมากมาย ลูกค้าคู่แข่งและพันธมิตร แต่ทุกครั้งที่ฉันใช้ระบบ ทุกการตัดสินใจกลายเป็นชาญฉลาด ทุกคำพูดสร้างความเชื่อมั่น ทุกการกระทำทำให้คนรอบข้างประทับใจ แต่คืนหนึ่ง ฉันพบเอกสารลับในสำนักงาน เป็นไฟล์เกี่ยวกับ CEO สาว ในนั้นบอกว่า ระบบที่ฉันใช้มีความสามารถในการควบคุมคน และสร้างผู้บริหารที่ทรงอิทธิพล ฉันรู้สึกใจสั่น สงสัยว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา ฉันถูกใช้เพื่อวัตถุประสงค์อะไร ฉันย้อนกลับมามองเธอ CEO สาวยืนอยู่ตรงหน้าด้วยรอยยิ้มเย็นชา คุณสงสัยใช่ไหมเธอกล่าว เสียงเงียบสงัดรอบตัว แต่ฉันกลับรู้สึกถึงพลังที่แผ่ออกมาจากเธอ ระบบนี้ไม่ใช่แค่ช่วยคุณ แต่ช่วยให้คุณค้นพบตัวตนที่แท้จริง เธอพูดต่อ และคุณคือคนที่ฉันเลือกให้ร่วมทาง หัวใจฉันเต้นแรง ความกลัวและความสงสัยปะปนกัน แต่แรงใจข้างในกลับตะโกนว่า ฉันพร้อมจะก้าวไปกับอนาคตนี้ แม้จะไม่รู้ว่าความลับและอันตรายรออยู่ตรงไหน หลายสัปดาห์ต่อมา ชีวิตของฉันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ร่างกายแข็งแรงขึ้น ทักษะและความคิดเฉียบคม รายได้และอำนาจเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ความสัมพันธ์ที่เคยแย่กลับกลายเป็นแรงสนับสนุน ฉันเริ่มเข้าใจแล้วว่า ทุกสิ่งที่เคยทำร้ายฉัน กลับกลายเป็นแรงผลักดันให้ฉันแข็งแกร่ง และในคืนหนึ่ง ระบบส่งข้อความสุดท้ายก่อนปิดตัว คุณก้าวมาถึงจุดที่เหนือกว่าผู้คนทั่วไปแล้ว แต่โลกนี้ยังเต็มไปด้วยการทดสอบ ฉันมองไปที่ CEO สาว และรอยยิ้มของเธอ เย็นชาแต่แฝงด้วยความท้าทาย ฉันรู้แล้วว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ที่ทั้งเต็มไปด้วยโอกาสและอันตราย หัวใจฉันเต้นแรง ความกลัวหายไป เหลือเพียงความตื่นเต้นและพลัง ฉันพร้อมแล้ว ที่จะเผชิญกับทุกสิ่ง และใช้ชีวิตในแบบที่ฉันเลือกเอง แม้โลกจะเปลี่ยนไป ฉันก็ไม่กลับไปเป็นคนเดิมอีก หลายวันต่อมา ฉันเริ่มสังเกตพฤติกรรมของ CEO สาวมากขึ้น เธอไม่เคยเปิดเผยตัวตนทั้งหมด รอยยิ้มเย็นชาแต่เต็มไปด้วยความลับ บางครั้งสายตาของเธอเหมือนมองทะลุจิตใจฉัน และบางครั้งเหมือนกำลังวางแผนอะไรบางอย่าง คืนหนึ่ง ระบบส่งข้อความฉุกเฉิน มีบุคคลที่อันตรายกำลังเข้าใกล้คุณ หัวใจฉันเต้นแรง ร่างกายตึงเครียด ฉันรีบตามคำสั่งของระบบไปยังที่ลับในอาคาร ที่นั่น เพื่อนชายแฟนเก่าปรากฏตัวอีกครั้ง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ คิดว่าคุณจะรอดง่ายๆใช่ไหม เขาเข้ามาใกล้ มือกำแน่นเป็นกำปั้น แต่ฉันไม่หวาดกลัวอีกแล้ว ระบบทำงานทันที แสงสีน้ำเงินส่องรอบตัวฉัน ความคิดและร่างกายของฉันทำงานร่วมกันเหมือนเครื่องจักร ฉันใช้ทักษะทุกอย่างที่ได้รับจากระบบ เพื่อป้องกันและตอบโต้ ร่างกายของฉันเคลื่อนไหวไวเหมือนไม่ใช่มนุษย์ ทุกย่างก้าวทุกการเคลื่อนไหว ทำให้เขาต้องถอยหลังอย่างไม่คาดคิด แต่แล้ว ฉันเห็นเงาอีกคน CEO สาวปรากฏตัวข้างหลังฉัน รอยยิ้มเย็นชาเต็มหน้า คุณต้องรู้จักการเลือกอย่างชาญฉลาด เธอพูดเสียงเรียบ และทันใดนั้น ระบบส่งข้อมูลความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับเธอ ฉันรู้ว่า เธอไม่ใช่แค่ CEO ธรรมดา เธอคือคนที่สร้างระบบนี้ขึ้นมา เพื่อเลือกคนที่จะเปลี่ยนแปลงโลกของเธอ และฉันเป็นหนึ่งในผู้ถูกเลือก เพื่อนชายแฟนเห็นท่าทีของฉัน เขากลัวจนแทบล้ม คุณกลายเป็นอะไรไปแล้ว ฉันยิ้มเล็กน้อย ฉันคือคนใหม่ และในวินาทีนั้น ระบบเปิดแสงสว่างเต็มร่าง พลังทั้งหมดที่ฉันได้รับทำให้ฉันกลายเป็นคนที่เหนือกว่าที่เขาจะต่อกร หลังเหตุการณ์นั้น ฉันเริ่มเข้าใจว่า โลกไม่เคยง่ายสำหรับใคร แต่การใช้โอกาสและพลังที่ได้รับ สามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตได้ทั้งหมด CEO สาวเดินเข้ามา คุณทำได้ดีมาก แต่เส้นทางยังยาวไกล สายตาของเธอเย็นชาแต่เต็มไปด้วยความท้าทาย ฉันรู้ทันที ชีวิตของฉันไม่เคยเหมือนเดิมอีกต่อไป หลายสัปดาห์ผ่านไป ฉันกลายเป็นบุคคลที่คนรอบตัวเคารพและกลัว ทักษะความสามารถและพลังที่ระบบสร้างให้ทำให้ฉันสามารถควบคุมสถานการณ์ที่ยากที่สุด แต่ความสงสัยและความลึกลับเกี่ยวกับ CEO ยังคงอยู่ในใจฉัน คืนหนึ่ง ระบบเปิดข้อความสุดท้าย การทดสอบครั้งใหญ่กำลังจะมาถึง คุณต้องเลือกทางของตัวเอง และพิสูจน์ว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ได้รับ ฉันยืนอยู่บนระเบียงสูงของอาคาร ลมพัดแรงจนผมปลิวไสว เมืองทั้งเมืองเต็มไปด้วยแสงไฟ และฉันยืนอยู่ตรงกลาง พร้อมทั้งความมั่นใจและความตื่นเต้น โลกนี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ฉันไม่กลัวอีกต่อไป เพราะทุกความเจ็บปวดทุกความทรมาน ถูกเปลี่ยนเป็นแรงผลักดันที่ไม่มีวันหมด ฉันหายใจลึก รู้สึกถึงพลังไหลเวียนเต็มตัว และคำถามสุดท้ายก็เกิดขึ้นในใจ CEO สาวเย็นชานี้เธอจริงใจหรือมีแผนอื่น และระบบที่ช่วยฉันต้องการอะไรจากฉันจริงๆ แต่ในตอนนี้ ฉันพร้อมแล้ว ที่จะเผชิญทุกความท้าทาย และใช้ชีวิตใหม่ในแบบที่ฉันเลือกเอง โลกนี้ยังเต็มไปด้วยความลึกลับและอันตราย แต่ฉันรู้แล้ว ฉันคือคนใหม่ ไม่เหมือนใครและไม่เคยกลัวอีกต่อไป หลายวันต่อมา ฉันได้รับคำสั่งลับจากระบบ มีภัยใหญ่กำลังใกล้เข้ามา คุณต้องพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่างในอากาศ เหมือนโลกกำลังเตือนฉัน ฉันรีบไปตามที่ระบบกำหนด มาถึงอาคารเก่าใจกลางเมือง เสียงฝีเท้าและลมที่พัดแรงสร้างบรรยากาศตึงเครียด เพื่อนชายแฟนเก่าปรากฏตัวอีกครั้ง รอยยิ้มเย็นชาของเขาเต็มไปด้วยความแค้น คิดว่าคุณจะรอดจากฉันง่ายๆใช่ไหม ฉันไม่ถอย แสงสีฟ้าจากระบบเริ่มล้อมรอบร่าง ความคิดและร่างกายประสานกัน ทุกการเคลื่อนไหวรวดเร็วและเฉียบคม ฉันหลบทุกแรงโจมตี และใช้ความสามารถใหม่ที่ได้จากระบบตอบโต้ ทันใดนั้น CEO สาวปรากฏตัวจากเงามืด รอยยิ้มเย็นชาแต่มีอำนาจ ถึงเวลาที่คุณต้องเลือก ใช้พลังเพื่อทำตามเส้นทางของคุณหรือยอมจำนน ฉันมองไปที่เธอ หัวใจเต้นแรง ฉันรู้แล้วว่า นี่คือการทดสอบครั้งสุดท้าย เพื่อนชายแฟนโจมตีฉันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ฉันไม่ใช่คนเดิม ทุกแรงโจมตีถูกป้องกัน ทุกการเคลื่อนไหวของฉันเกินกว่ามนุษย์ธรรมดา เขาตกใจจนไม่สามารถต่อต้านได้ และในวินาทีนั้น ฉันรู้ว่าพลังทั้งหมดที่ระบบมอบให้คือเครื่องมือที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิต หลังจากจัดการเขา ฉันมอง CEO สาว รอยยิ้มของเธอยังคงเย็นชา แต่ครั้งนี้มีแววชื่นชม คุณทำได้เกินคาด เธอก้าวเข้ามาใกล้ และยื่นมือมา คุณคือคู่ชีวิตและผู้ร่วมทางที่ฉันเลือก ฉันรู้สึกถึงพลังไหลเวียนเต็มตัว ความเจ็บปวดอดีตหายไปหมด ความกลัวเปลี่ยนเป็นความมั่นใจ และฉันเข้าใจแล้ว ชีวิตของฉันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครนอกจากตัวเอง หลังจากเหตุการณ์นั้น ระบบเปิดโหมดพิเศษ เผยข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับ CEO และเป้าหมายของระบบ เธอสร้างระบบเพื่อค้นหาและปั้นคนที่จะสามารถเปลี่ยนโลกได้ และฉันคือผู้ถูกเลือกให้ก้าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุด หลายเดือนผ่านไป ฉันกลายเป็นบุคคลทรงอิทธิพล แต่ไม่ได้ใช้เพื่อตัวเองเท่านั้น ฉันเริ่มช่วยเหลือคนอื่น ให้พวกเขามีโอกาสเหมือนฉัน และทุกครั้งที่มองกลับไป อดีตที่เคยเจ็บปวดกลายเป็นแรงผลักดันที่ไม่มีวันหมด คืนหนึ่ง ฉันยืนบนระเบียงสูงของตึกใหม่ ลมพัดแรงจนผมปลิวไสว เมืองทั้งเมืองเต็มไปด้วยแสงไฟ และ CEO สาวยืนข้างฉัน รอยยิ้มของเธอเย็นชาแต่มั่นคง นี่คือชีวิตใหม่ของคุณ เธอกล่าว ฉันมองท้องฟ้า ดาวและแสงไฟเมืองผสมกัน หัวใจเต้นแรง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความกลัว เป็นความตื่นเต้น ความท้าทาย และความพร้อมที่จะก้าวไปสู่อนาคต แม้โลกนี้จะเต็มไปด้วยความลึกลับ และศัตรูที่อาจกลับมา ฉันก็มั่นใจว่า ฉันคือคนใหม่ ทรงพลัง และไม่เคยกลัวอีกต่อไป ในขณะเดียวกัน ระบบส่งข้อความสุดท้าย เส้นทางชีวิตของคุณเพิ่งเริ่มต้น ทุกการตัดสินใจจะสร้างตำนานใหม่ ฉันยิ้ม รับมือ CEO สาว และก้าวออกไปในโลกใหม่ พร้อมทั้งพลังความมั่นใจ และความลับที่ซ่อนอยู่ในใจ ชีวิตของฉันเปลี่ยนไปตลอดกาล อดีตที่เคยทำร้ายฉัน กลับกลายเป็นแรงผลักดัน และฉันรู้ว่า จากนี้ไปทุกก้าวที่ฉันเดิน จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก หลายเดือนผ่านไป ชีวิตของฉันกลายเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมาย ระบบที่เคยช่วยสร้างพลังให้ฉัน ตอนนี้กลายเป็นเครื่องมือที่ทำให้ฉันเข้าใจตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่แค่ความสามารถแต่คือการตัดสินใจ และความกล้าที่จะเผชิญโลก CEO สาวเย็นชายืนข้างฉัน รอยยิ้มของเธอไม่เย็นชาเหมือนก่อน แต่แฝงด้วยความอบอุ่นและความเชื่อใจ คุณทำได้ดีมาก เธอกล่าวเสียงเรียบ ตอนนี้โลกนี้เป็นของคุณแล้ว ฉันมองไปรอบตัว อดีตที่เคยทำร้ายฉันเพื่อนชายแฟนเก่า และความเจ็บปวดทุกอย่าง กลับกลายเป็นบทเรียนที่ล้ำค่า ทำให้ฉันแข็งแกร่งและชาญฉลาดขึ้น ฝนค่อยๆหยุดตก แสงอาทิตย์ส่องลอดเมฆ เหมือนสัญลักษณ์ของชีวิตใหม่ ฉันยิ้ม รู้สึกถึงความสงบที่แท้จริง และความมั่นใจว่า ไม่ว่าอุปสรรคใดจะมา ฉันพร้อมจะเผชิญหน้า ระบบส่องแสงสีฟ้าอ่อนๆ ข้อความสุดท้ายปรากฏขึ้น นี่คือจุดจบของการทดสอบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของตำนานของคุณ ฉันหันไปมอง CEO จับมือเธอ และพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง พร้อมแล้วที่จะเริ่มชีวิตใหม่ เราออกไปพร้อมกัน ก้าวสู่โลกที่เต็มไปด้วยโอกาส อดีตเป็นเพียงบทเรียน ปัจจุบันคือพลัง อนาคตอยู่ในมือของเรา ฉันยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจเต็มไปด้วยความหวัง ความกล้า และความรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ชีวิตที่เคยเจ็บปวดพลิกกลับเป็นพลัง และฉันรู้ว่าจากนี้ไป ทุกก้าวทุกการตัดสินใจ จะสร้างตำนานใหม่ที่ไม่มีวันลืม